ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาในกลิ่นอายของฮาโลวีน ไม่พูดเลย ให้ผมพูดเลยใช่ไหมแค่นี้เลย
แค่นี้แหละนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวที่เป็นโจ๊กเกอร์ในหนังสยองขวัญน่ะเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ อันนี้โบโซ่เลย
บอส
เอาจะเอาลูกโป่งไหมอ่ะ
ไม่ใช่อิดอะไรนะ
ไม่ใช่อิด
แต่เป็น อ้าวไม่เล่นเลย อันนี้ใช่อิดปะเนี่ยไอที่การ์ตูนสยองขวัญอะไรเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอูฐ <laughs> เป็นอูฐ <laughs> วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาบอกกับแฟนเพจทุกท่านครับผม
อ้าวเรามาทำไมครับ เนื่องในต้อนรับเทศกาล
เทศกาลฮาโลวีน
หา
ได้เลยมีโปรโมชั่นดีๆอยากให้ลูกค้าครับผม
อะไร ทำไปเรื่อยแหละ
ใช่หาอะไรทำไปเรื่อยอะ
ไม่ใช่เราหรอก
เขาอะหาอะไรทำไปเรื่อยอะ
<laughs> ให้แต่งอะไรก็ไปเรื่อย
อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก่อนจะไปฟังโปรโมชั่น
ครับ
เรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่าเราจัดโปรโมชั่นนี้กับรถคันไหนรุ่นอะไร
แล้ววันนี้
ครับผม
สิ่งที่ทุกคนรอคอย มันละอันนี้หัวเราะจริงหรือหัวเราะเล่น
อันนี้หัวเราะจริง
อ๋อเราจริง เอ้าเรามาจัดโปรในคันแรกกัน
ครับผม
Civic FD
FD สีแดงซะด้วย
ซะด้วย
เป็น FD ปี 2011 E
เป็นตัว S คันนี้ก็มากับชุดแต่ง Type R
Type R
เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ครับผม ครับผม ครับ
ล้อ TE
TE 37
37ล้อใหม่ยางใหม่
ครับผม
อันแน่โหลดซะด้วยโหลดซะด้วย
จัด fitment สวย ๆ ด้วยโช้ค Silver Neo Max 1 ครับผม
คือเป็นโช้ค strut เรียบร้อยปรับแข็งอ่อนได้เรียบร้อย
ใช่ ปรับแข็งอ่อนได้
สวยๆอย่างนี้โปรดีๆ
ใช่
แต่ยังไม่บอกก็ส่วนด้านหลังของ Civic FD ปี 11 ก็จะเป็นไฟท้ายเป็นแปดเหลี่ยมละ
ครับผม ไฟแปดเหลี่ยมครับผม
แปดเหลี่ยมมีหางมีท่อ
ครับ
ครบ
ครบ
ส่วนภายในก็เป็นเบาะหนังสภาพดีๆ
สภาพดี
ไม่มีแตก
ครับผม
ไม่มีล้ม
ไม่มีล้ม
พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction
multifunction ใช่ก็เป็นหน้าจอ
ฝั่งซ้ายคันนี้เป็น
Android
โอ้ยมี Android ด้วยคันนี้ต่อ YouTube อะไรได้
Android ครับผม
ก็เป็นตัว S S ก็ยังจะไม่เป็น Air Digital
L ดิจิตอล
ก็จะเป็น Air แบบหมุนอยู่นะครับคันนี้ก็กระจกไฟฟ้าทั้ง
ครับผม
4 บานนะครับ
ครับผม
คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 เรื่องการชนไม่มีปัญหา
ครับผมไม่มีแน่นอน
ไม่มีรู้หรอก
ไม่มีรู้หรอกก็เพราะหลอกอะไรวะ
ไม่มีหลอก
ไม่มี
ถึงจะเป็นผีผมไม่เคยหลอกลูกค้านะครับ
ใช่
อ๋อ โคตรคัดฟิลเนอะ คันนี้ก่อนหน้านี้เป็นรถสีขาวแต่ลูกค้ากลับสีมาจากลูกค้าอยู่แล้วก็คือเป็นสีแดง
ครับผม เป็นสีแดง
เรื่องการชนไว้ใจได้ไม่มีแน่นอนครับคันนี้เป็น
ไว้ใจได้ไม่มีแน่นอนครับ
1.8
ครับผม
เครื่องสดๆ
และรถคันนี้เสนอราคาอยู่เพียง 359,000 บาทเท่านั้น
ครับ
แต่ผมไม่ขายราคานี้ครับ
เพราะอะไร
เรามี 2 โปรให้ท่านเลือก
อ๋ออยากฟังแล้ว <laughs>
มี2โปรให้ท่านเลือกครับ
ครับโปรแรกคือ
โปรแรกคือลด 10,000 บาทเอาไปเลย 10,000 บาท
เป็นส่วนลด
เป็นส่วนลดไป
จะทำอะไรกัน10,000 บาทนี้ก็ได้เป็นส่วนลดให้เลย
ครับผมใช่โปรที่2 แถมฟรีเคลือบแก้ว
อะไร เคลือบแก้ว
มูลค่า
10,000 กว่าบาท
โอ้โห10,000 กว่าบาท มี2โปรท่านเลือกครับ
ครับผมแต่ต้องย้ำอีกนิดนะครับว่าโปรโมชั่นเฉพาะรถคันที่เรานำมารีวิวเท่านั้น
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ทั้งร้าน
ครับ
และโปรนี้สิ้นสุดวันไหนครับ
31 ตุลาคมนี้เท่านั้นครับผม
ก็ถ้ายังไงก็รีบๆเข้ามาจับจองกันไว้ก่อนถ้าอยากเห็นรูปคนรถคันนี้ละเอียดละเอียดก็ติดตามที่เพจ
ใช่ครับ
Facebook ของเราทางด้านนี้เลยนะครับ
ทางด้านนี้ได้เลยครับ
แต่ถ้าอยากดูคลิปรีวิวภาพเคลื่อนไหวฝาก YouTube Channel DCAR Channel ของเราตรงนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ยังมี TikTok ด้านนี้ครับ แต่ถ้าอดใจแล้วไม่ไหวแล้วก็ทุยแต่ถ้าอดใจอะไรแล้วไม่ไหวแล้วก็ทุยต่อให้อดใจอะไรไม่ไหวอะไรวะ <laughs> แต่ถ้าหากว่าอดใจไม่ไหวแล้วก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านนี้ได้เลยนะครับ
โอ้ ครับครับครับ
ยังไงพวกเราขอฝากโปรโมชั่นดีๆกับรถดีๆแบบนี้ไว้ด้วยรีบหน่อยนะครับหมดเขตวันที่
ฮะ
<laughs> หมดเขตวันนี้เท่าไหร่เรา
31 ตุลาคมนี้ เท่านั้น
โปรดี โปรดีๆไม่มีหลอกแน่นอนครับผมวันนี้พวกเราขอตัว
อะไรวะ
<laughs> ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ ไอสัตว์ทั้งคลิปเลยกู
โอ้